มาอีกแล้ว ฝนตก นกน้อยทำไมไม่เข้าร่มเนาะ นกน้อยเอ้ยฝนตกแล้วเข้าฮ่ม เอ้ยเนาะ ไปจับบนสายไฟ คือบ่เข้าฮ่มเนาะบ่หนาวบ่เนาะ ฝนตก เข้าฮ่มเด้อเข้าฮ่มเด้อ ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ฝนตก นกกะบ่เข้าฮ่มโอ้ย ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวกะตกเดี๋ยวกะตก ฝนบ้านยายวิมลศรี ตกบ่หยุดจ้า ตกเช้าตกแลง สงสัยจะพายุเข้า ฝนตกอีกแล้วนะคะ เมื่อใดกะ นอนฟังเสียงฝน ตกทั้งกลางเว้นทั้งกลางคืน ฝนดีจังเลยปีนี้ ยายวิมลศรีกะเอาภาพฝนตกมาฝาก ฝนตกชุ่มช่ำชุ่มช่ำจ้า ตกทั้งวันทั้งคืน เดี๋ยวกะตกแห้งเดี๋ยวกะตกคอย เอาภาพฝนตกมาฝากนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า